ทักทายสบายดีนะคะ ทีมงานสายบุญจะไปอีกแล้วทำบุญอีกแล้ววันนี้ ทักทายคุณป้าคุณลุงผู้อยู่ต่างประเทศใส่น้องดิว บายดีงามๆลูก บายดีงามๆบายดี เอางามๆมึงดูจักบาท บายดีน้องดิวเฝ้าเฮือนกับแม่ใหญ่อูน เฝ้าเฮือนกับแม่ใหญ่อูน ตั้งใส่รถตั้งแล้ว เอาลงลุมหน่อยนั่ง
หมอน้อยเด้อเฮ้ยเฮ้ย
สิแต่งของอ้าวคือสไตล์นั่นน่ะ โอ้ยต้นหยกขึ้นไปยังหลัง
แต่พ่อนั่ง
วางลงนั่ง
เอานั่ง
มัดปากไว้บาดนี้ให้มันตึงๆอ่ะ กันขี้พุ่นเด้ เมื่อนี้เฮาสิไป ทำบุญอยู่บ้านห้วยม่วง
ก่อนเลย
งานปลงศพเมื่อนี้ ของยาปู่เกี้ยง
สบายดี สบายดีเด้อพี่น้องทุกคนที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล
แล้วก็มีสังฆทานพระเข่านำ
ที่อยู่ไทยหรืออยู่เมืองนอก ไปอีกสักก่อนมานี่
ไปอีกก่อนว่าสั่นไปอีกก่อน อ่ะ
เอาล่ะเก็บเอาก็ดูทั้งหลาย เยี่ยมคอก่อนพี่น้องเฮ้ยมันจะลมจิเฮ้ย ฮะ
มันคาทงยากเนาะ
บ่ลมเลยเฮ้ย
อันนี้ห้องไผ่น้อยนะฮะ
ห้องผู้ขาเอง บ่ป้าอยู่นอกได้ คุณเสือคอย
โอ้ยไป
ได้ปะนะ
ป้าเมาได้ป่นเฮ็ดมานี่
เฮ็ดยังเฮ้ยเฮ็ดไทย
ป่นเห็ดไข่
บ้านเฮ็ดไทยออกยามนี่เฮ้ย
ป่นเห็ดไข่ตลาด
เฮ้ย
<laughs> ดอกใหญ่ๆนะเด้เฮ้ย
มันได้กินเฮ้ย
เอา เอาเข้าไปย้อนทั้งหน้านั่งมันจังเต้นบ่แห้ง
มาจากขนาด คนนั่งหมอนลงไปคนนั่งตา
ฮัก
ไปยายนั่งที่ลูกหลานเมย์ก็ฟังนั่งขาดหมูลูก ไหน ลามานั่งพี่ลูกมานั่งข้างในพี่ล่ะ
โอ้ยสะอาด
ได้อยู่ดอก
สะอาดก็ขึ้นหน่อย
บดอยู่ดอก
<laughs> ไป
มานั่งงานนะพ่อเด้อ
ไป
เฮ้ยเขากอดเขา
ให้เอ็งเข้าก่อนบ่
เขาที่นั่ง
พ่นสร้างเข้าใน
สร้างเขาได้ล่ะ
เข้าแคปทั้งในอ่ะ
พอเขาทั้งสองกุ้งเงาะเขาทั้งนี้
เข้าแคปในแล้วจังเบิด
เจ้าล่ะ
นั่งเหยียดแข้งนะเอื้อพอเอื้อยขึ้นลงขึ้นลงเอื้อยต้องนั่งนอก
อ้าวเฮ้ยเตี้ยเกือบเฮ้ย ตาเตี้ยที่พ่อเกิบนี่
อ่ะมาฮอดละ
โอ้ยตัวใหญ่ปันนี่เพื่อนกันค่าแต่ได้นะ เนาะ เฮ้ยเฮ้ย
บุญนำกันเฮ้ย
เฮ้ยถึงคนกันภาษา
บุญนำกัน
มามาเลยมาบุญมากัน อยู่กับใคร
กันเลยเนาะ ยังบ่ได้ลืมกันได้
เดี๋ยวมาลืมเดี๋ยว
บ่แล้วเองบ่ได้ลืม แต่ข้าพี่เองก็ยังบ่ลืมแต่ข้าเองไปจนอยู่นำเองจนวัดมือ
อ่า
ก็บอกกันก็บอกกันเลยไม่เคยน้องดิเคยน้องดิ
ยังเก็บเลยบ่อันนี้หรือว่า
บ่ได้เก็บแต่ว่าเฮ้ย
โอ้ยเปลี่ยนเอาแน่ต้องเป็นไหน
เร็วเร็วเร็วเลย
เป็นไหน
กันแล้ว
กะยาเอาอันของเอาเวียขึ้นก่อน
หมายถึงอะไรยังกินเดียวนะ บ่อยาก
เอาเขียนใส่นะแม่น่ะฟ้ามันน่ะ น้ำมงน้ำมง
นี่เก็บ
เขียน
ไม่ละ
แล้วก็รวมติ๊บเขาได้จักติ๊บ
ได้มาไปละอยาก
ของไผบ่ทันเขียนเอาไปเขียน
เอาออกแล้ว
แม่ก้าวอีหล่าไม่ได้ไม่ลูกไปละไปแทนนะ
ยืนไปแม่มาตัวได้บ่ได้เขียนน่ะผามันน่ะ เขียนใส่โลดน้ำมงใส่ผามันนี่ <laughs> มันบ่เห็นถ่อผาเด้ มันจังบ่ได้ยก คือแนมเบิ่งเห็นเลยนี่
นี่แหละ
หลายแล้วมือปงเนาะมือนี่มือวางพึ่ง <laughs> โอ้ยบ่แม่น
ยังเลย
<laughs> เอ็งเว้าผิดเอ็งเว้า
โตได้ใส่ที่ของตัวเฮ้ย
พี่
จดแล้วเอามา
เขียนแล้วเขียนแล้วเปิดแล้ว
เปิดได้เฮ้ย
พี่
น้องเองสองติ๊บ
ยายต้องเดินค่ะ
อีนางเอ้ยถือมาสองติ๊บเด้อจื้อใส่เอ้ยน่ะเด้อ
บ่ได้เอาเจี้ยมาอีกเลย
กะเดว่าเอาปึ๊บมาสุดเจ้า
โอ้ เอาเงินอันนี้นี่
ต้นต้นบ่
เออเงินต้นนี่
ต้นสามัคคี
เบิ่งอ้ายเฮาเอาให้ก่อน เอาไปลูกเอาไป สิเอาของกินมาโฮมกัน อยู่ศาลา ไปไล่บอนไล่ทีก็เห็นไล่บอนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็ ศาลา หอแจกนี่เป็นสถานที่จัดพาข้าว จัดข้าวปลาอาหาร บ้านห้วยม่วงนี่เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พี่น้องใหญ่ แล้วก็มื้อนี้มีหลายบ้าน ที่มาร่วม สังฆทานพระเขา เป็นมื้อสนาปกิจศพพี่น้อง <laughs> ว่าผิดพลาดก็ขออภัยเว่าบ่ค่อยเป็นปานใด เว่าบ่ค่อยเป็นปานใดสนาปกิจศพ <laughs> เว่าบ่เป็นเว่าคำศัพท์สูงบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เว่าภาษาบ้านๆกับเผาศพหลวงปู่เกี้ยงโลด
สโลแกนของป้าเมาแม่นยังดอก
<laughs> แกงกับหม้อใหญ่เนี่ยตักนานเบิดพี่น้อง หม้อบักใหญ่ เบอร์40พุ่นน่ะ มันก็เลยนานเบิดแน่ สาวหลังแม่มาจัดแกงเขียวหวาน หม้อบักใหญ่มื้อนี้กับข้าวเจ้าหม้อบักใหญ่ แล้วก็พี่น้องบ้านเฮาแน่ข้าวปลาอาหารตื่มกัน ได้3กระตา <laughs> กับข้าวกับปลาได้3กระตา มาทำบุญร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอกำลังใจสวดๆอนุโมทนาบุญนำกันเบิดสุผู้เบิดสุคนที่มีส่วนร่วม มี <laughs> นับแต่ต่ำไปหาสูงแต่มื้อนี้ผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ร่ำผู้รวยมาโฮมกันเบิดเด้อเพิ่นนี่เด้อ
โอ้ย ว่าแล้ว
โอ้หน้าไผ่เฮาอยู่ส่วนเบื้องโพ
ตาเดียเพื่อนเจ้า
ฮะ
ตาเดียเพื่อนเจ้า
หน้าไผ่ลาเฮาอยู่ส่วนเบื้องโพ เพิ่นก็สิ มีผ้าขาวว่าซั่น70ผ้าว่าซั่น แม่นบ่70ผ้าบ่70ผ้าเด้อพี่น้อง ใครอยากซื้อหวยก็ซื้อเด้อ
น้ำนะหันกับไทยคนไปน้ำบ้านนะน้ำบ้านเขาได้หันแทบเขาคนไปบ้าน
ฮะ จักแล้วบ่ฮู้ได้
บ้านเขาอะไรนะหันเขาไปยื่นเผาอยู่หันสิ
ฮะ แม่นหยัง
อันนี้
เออน้ำมันมาบ่ฮะ
น้ำ
น้ำมันยังไม่ได้เอาไปใช่ละ
จักแพ็ค
เจ้าแพ็ค
บอกพ่อบ้านแล้ว
บอกเลยเด้
แน่เด้มีผู้เผาอยู่
บ่ไปหน่อยสินะ
บอกออกเลยคือบอกคนไปแหละคนขึ้นมานี่ก็ได้นี่ คนมาแจก
คนขึ้นมานี่บ่ มาไว้ให้ครูบาอาจารย์เนาะ
แม่ต้องเม็ดเด็ด
เพิ่นลงบัญชีแล้วเดี๋ยว เจ้าไปบอกเขาไป เดี๋ยวเราลงไปจังคนก็ได้อะถ้าไปพร้อมกัน แล้วพระเก่าเขาจึงไปคน เมื่อนี้คนหลายอีเลียรอ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนแต่งผ้าขาว พอมาเอาสิผ้าเบิ่งจนทั่วเลยมื้อนี้ทั่วงานเลยแหละ ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ละงานแต่ละบอนสิคือกันบ่ อันนี้ต่างแล้วได้เนาะลายมาบอนนี่ลาย เบิ่งแต่ผ้าขาว70ผ้าเนี่ยกว่าครูบาอาจารย์
ฮะเบิดแล้ว น้ำน้อยหนึ่ง
แล้วเอาลงตัวนี้นะ ฮะ ยังมีน้ำอยู่ นั่นนะเอาไว้นะ เอาไว้อยู่เตียงนะ ไว้อยู่เตียงบัดจิเมื่อจังมาเอา ເພດຍິງບ້ານຫ້ວຍມ່ວງມີແຕ່ຜູ້ງາມໆເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຕະຫຼົກກັນອີກວະ ຝາກໝໍນີ້ເດີ
ເດ້
ໄປທີ່ສາບແມວໄປ ລຸກ
ໄປຫຼັງ
ໄປຢູ່ບໍ່ລະ ຫາຊ້ຳຫີບມາເລີຍ ມັນຊິກິນອີກ ໜີບແລ້ວ.
ໃນຫີບບໍ່? ຊິພາໄປເບິ່ງພາເຂົ້າເດີ ສວຍງາມສ່ຳໃດ. ອັນນີ້ຈະເປັນພາເຂົ້າທີ່ແຕ່ງແລ້ວ ງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພາເຂົ້າແຕ່ງພາເພນຕ້ອນຮັບຄູບາອາຈານ 70 ພາ. ອຸ້ຍ ພາເຂົ້າ 70 ພາ. ທາງນີ້ຍັງບໍ່ທັນເຕັມ ຄັນມີກໍເອົາມາໃສ່ອີກ ເພິ່ນຈັດໄວ້ເນາະ.
ເຮີ້ຍ ພາໃຫຍ່ນະ ສັງເກດແຈ່ວ
<laughs> ສັງເກດ
ພາໃຫຍ່ນະແຈ່ວ.
ເອີ ແຈ່ວບໍ່ມີ. ເອີ ແມ່ນຄວາມເຈົ້າ ຜູ້ເດ້ແຈ່ວ ເອົານຳເຂົາເຈົ້ານະ. ອາໂທ້ ພາເຂົ້າໃຫຍ່ບໍ່ມີແຈ່ວແລ້ວວ່າ ຕ້ອງເອົາມາໃສ່ອີກ. ທາງບ້ານເຮົາກໍມີນ້ຳດື່ມນຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ມາປະກອບສ່ວນ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນຂົນຂຶ້ນມາ. ຄລິບວິດີໂອນີ້ຈະພາເບິ່ງພາຊົມເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ປ້າເມົາແດ່ເດີ. ສາທຸໂມທະນາບຸນນຳກັນເດີ ທັງຜູ້ທີ່ມາຮ່ວມທຳບຸນ ມາຮ່ວມໃນງານສົບຂອງຍາປູ່ກ້ຽງຢູ່ບ້ານຫ້ວຍມ່ວງ ເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແລ້ວກໍ FC ທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມເຂົ້າເບິ່ງເຂົ້າຊົມ ຂໍໃຫ້ບຸນຮັກສາເບິດສູ່ຜູ້ຄົນ ສະບາຍດີ.